เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผม FreeDoM S นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่มชุด Chun-Li จากเกม Street Fighter นะครับผม เกมนี้ผมก็สมัยเด็กก็เล่นตั้งแต่มันเป็นตลับเกมเครื่องแดงๆครับผมเขาจอยขาวๆนานครับ ตอนนี้ก็มีขายแล้วครับผม อยู่ใน Free Fire นะครับผม เป็นชุดของ Chun-Li นะครับผม วันนี้ผมก็ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เพชรนะครับผม เดี๋ยวจะลองสุ่มดูว่าจะหมดกี่เพชรกันนะ โอเค เราไปกดสุ่มกันเลยดีกว่าผม มา ไอ้ห้าครั้งแรกนี่ไม่สนใจอยู่แล้ว กดไป ปิดการแจ้งเตือนไปแล้วกันปึ๊บ ไอ้ยะ เฮ้ย เอาเหรอ ครั้งเดียวมันก็มีโอกาสสุ่มเลยเหรอ Chun-Li จัง ว้าแสดงว่ามันมีโอกาสเลยนี่หว่า ไอ้ยา ครั้งแรกหน้า Chun-Li ผมก็โผล่ซะแล้ว โอ้โห มาครั้งต่อไป อันนั้นแน่ลมราคาหัวเฮ้ยอันนั้นแน่สเก็ตบอร์ดชิบหายอืมชิบหายสเก็ตบอร์ดแล้ว
No.
ไอ้ยา one finger punch อืมถ้าวิดพื้นยังไม่มี ขอบคุณครับ แต่ผมจะเอา Chun-Li จะเอาเสื้อชุดของเขา ไหนก็เซอืมเหลือห้าร้อยยี่สิบเพชรครับผม ยังชิวๆยังไม่สั่นยังไม่เท่าไหร่
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
อาจจะประสอืมกะโหลกแฝดมันทำเพื่ออะไรวะเนี่ยอาจารย์เฮ้ยเหี้ยบอกอืมเก้าสิบเก้าอีกที
Nope.
เฮ้ยไอวอลว่ะไอวอลมาว่ะตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยยี่สิบสี่เพชรครับผมร้อยยี่สิบสี่เพชรเท่านั้นครับผมจะหมดตู้อยู่แล้วครับผมจะหมดตู้อยู่แล้วอย่าซ้ำนะเว้ยเก้าสิบเก้าเพชรครั้งสุดท้ายสามร้อยบาทของเราปุ๊บมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างไหนๆกดขนาดนี้ละขอเวลาไปเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคเติมเพชรมาแล้วครับผมตอนนี้เรามีอยู่เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นห้าร้อยสี่สิบสองเพชรนะครับผมมาดูกันครับว่ารอบนี้ผมจะได้หรือเปล่าตอนแรกผมเติมไปสามร้อยนะนี่เติมไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับผมก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะยังพอไหวอยู่
บ้า
มากดกันต่อเลยดีกว่าครับผมอาจจะมาเฮ้ยสมบัติแห่งหาดทรายอีกที What? ค่าหัวเอาไปดอกกระเป๋าบันนี่
Nope.
จะพันห้าร้อยเพชรนะเว้ยถึงยังเนี่ยทำไมเรารู้สึกว่าความเกลือมันเริ่มคืบคลานขึ้นมาทุกทีแล้ววะเนี่ย
บ้า
อีกหนึ่งครั้ง เออ ปิ้ว Chun-Li you win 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 ไอ้ยาไปดูครับผมว่ามันเป็นชุดเซ็ตหรือเปล่าวะเนี่ย หวังว่าคงไม่เหมือนชุดไอ้เซ็ตไซตามะผมนะที่มันมาเป็นเซ็ตเซ็ตอย่างเงี้ย ผมอยากให้มันแยกส่วนได้มากเลย อ่ะไปดูกันดีกว่าครับผมรอล่าเรา เซ็ตมันจะแยกส่วนมาให้หรือเปล่า ไอ้ยาแยกส่วนไว้เฮ้ย แจ่มจัด กดเลยครับผมอือหือ spinning bird kick ก็มา ใส่ยังไงให้มันเข้าดีวะเนี่ยโอ้โห Chun-Li ใส่แว่นถือปืน <laughs> ไม่ได้เข้าเลย Chun-Li ใส่แว่นถือปืนไม่ได้เข้าเลยเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนอืมถอดแว่นออก นี่ครับผมอ๋อเรามีมาร์คมัสคาร่าอยู่นี่หว่าเอาออกก่อน นี่เป็นไง อืมก็ได้อยู่นะแต่ว่าขาใหญ่จัง <laughs> ไม่ใช่รองเท้าใหญ่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมโดนไปประมาณ เติมไปสามร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเองครับผมถือว่า กำลังดีนะไม่ไม่แพงไม่อะไรเกินไปนะผมสำหรับผมนะแล้วผมเนี่ยผมถือว่าเกลือระดับหนึ่งเลยนะได้โดนไปประมาณเกือบพันห้าร้อยเพชรครับผมโอเคอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับวันนี้ฟีดขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับผม ลาทำ
ラータム。